มาแล้วมาแล้วข่าวบันเทิงจากเกาหลีนะคะ เป็นข่าวของ บิ๊กบอส ตั้งใจฟังเลยคุณกล้าว่ามาเลยค่ะ
ครับวันนี้มาอัปเดตข่าว บิ๊กบอส ข่าวแรกใน Seoul Inside กับกล้าไกรพิษนะครับซงจุงกินั่นเองนะครับบอกว่าโดดไปทำงานที่จีนนะครับมีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นนะครับมาดูว่ากวาดรายได้ไปเท่าไหร่หลังจากที่เมื่อวานอัปเดตไปแล้วนะครับว่ายุนอาเนี่ยหนึ่งร้อยล้านมาดูว่าซงจุงกิทำได้ที่เท่าไหร่ครับ
도영 씨 여기 웬일로?
The China Internet Information Center ครับหรือว่า ซี ไอ ไอ ซี ได้เปิดเผยตัวเลขรายรับและกำไรที่ซงจุงกิเนี่ยได้รับจากการเซ็นสัญญารับงานในวงการบันเทิงจีนโดยว่ากันว่าซงจุงกิที่ในเวลานี้ถือว่าเป็นนักแสดงหนุ่มที่ฮอตที่สุดในวงการได้รับเงินอยู่ที่ราวๆ สองล้านสี่แสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปดสิบหกล้านสองแสนบาทครับโดยฟังดีๆนะฮะเงินจำนวนดังกล่าวเป็นเงินที่ซงจุงกิได้รับการเซ็นสัญญาทำงานในจีนเพียงหกเดือนเท่านั้นครับดราม่าซีรีส์เรื่อง DescendantsoftheSun นะครับประสบความสำเร็จไปทั่วเอเชียเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนส่งผลให้ราคาค่าตัวเนี่ยในการเซ็นสัญญาเพื่อทำงานในจีนของซงจุงกินั้นพุ่งสูงขึ้นในแบบแซงหน้าซูเปอร์สตาร์เกาหลีคนอื่นๆแบบไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะครับ โดยรายรับในครึ่งปีนี้นะครับซึ่งอยู่ที่ สิบหก ล้านหยวนของซงจุงกิเนี่ยเรียกได้ว่ามากกว่ารายรับที่อีมินโฮและคิมซูฮยอนเนี่ยทำได้ในจีนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเอาสองคนมารวมกันยังแพ้ซงจุงกินะครับโดยล่าสุดก็มีข่าวว่าทางเอเจนซี่โฆษณาจีนประมาณสิบเจ้าเนี่ยก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้ซงจุงกิมารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วด้วยล่ะครับ ทางด้าน Blossom Entertainment ครับเอเจนซี่ต้นสังกัดของซงจุงกิก็ออกมาเปิดเผยว่ารายได้ของซงจุงกิในจีนนั้นยังไม่นิ่งด้วยนะครับเพราะมีงานเข้ามาตลอดอีกนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับในตอนนี้ทางต้นสังกัดก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขรายรับที่แท้จริงของซงจุงกิได้และก็ไม่ได้มีเพียงเอเจนซี่โฆษณาในประเทศจีนเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนอให้นะจ๊ะซงจุงกิเนี่ยไปเป็นนายแบบไปเป็นพรีเซนเตอร์และยังมีอีกหลายเอเจนซี่ในเอเชียและทั่วโลกกำลังยื่นข้อเสนอมาอยู่เรื่อยๆด้วยล่ะครับ
몸도 굴리고 애도 쓰고 술도 마시고 다 해봤는데.
ฟังเนื้อข่าวเสร็จนะครับแทบจะลุกขึ้นกระโดดปรบมือตีลังกาปาระเบิดเลยก็ว่าได้นะครับคือเซ็นสัญญาไปหกเดือนแปดสิบหกล้านแต่บอกว่ารายได้ยังไม่นิ่งเพราะว่ายังมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้แล้วเพราะว่าผมว่ามันน่าจะไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วล่ะครับยังไงก็ดีใจกับเหล่าแฟนคลับด้วยนะครับคงมีผลงานให้เห็นอีกเพียบและทั่วโลกด้วยล่ะครับ